มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดเศร้า หนุ่มเคน แรงงานไทยในอิสราเอล เสียชีวิตแล้ว เพื่อนเล่าเคนถูกลากตัวออกจากวงข้าวก่อนได้ยินเสียง วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจลำปางโพสต์ ข่าวลำปาง โพสต์ข้อความระบุว่า จากเหตุการณ์ที่อิสราเอลปะทะหนัก กลุ่มฮามาส และกลุ่มคนไทยในอิสราเอลถูกกองกำลังติดอาวุธลากออกจากวงข้าว แล้วยิง ด้านคุณบอม นางสาวรุ่งทิวาเรืองฤทธิ์อายุ สามสิบเอ็ด ปีภรรยาของนายสมควรหรือว่าเคน พันสะอาดอายุ สามสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ที่ หก อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง อย่างตื่นตระหนกบอกว่าเคนได้ไปทำงานที่อิสราเอล หลังครอบครัวเจอพิษเศรษฐกิจในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เป็นหนี้เป็นสิน โดยเคนทำงานเป็นคนงานเก็บผลผลิตในสวนกล้วย ตนเองได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของเคน ที่โทรติดต่อกลับมาแจ้งว่านายเคนถูกกลุ่มก่อการร้ายบุกเข้ามาในบริเวณแคมป์ที่พัก และได้จับตัวลากไปกับพื้น จากนั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของนายเคน ได้เพียงคำเดียวก่อนเสียงปืนดังขึ้น โดยที่กลุ่มเพื่อนๆที่ร่วมวงกินข้าวอยู่นั้นต่างพยายามหนีเอาชีวิตรอดไปคนละทิศคนละทาง ทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อนออกมาได้ เมื่อเหตุการณ์สงบจึงพบว่านายเคนถูกยิงเสียชีวิตจากกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวแล้ว สุดเศร้าหนุ่มเคน คนงานไทยในอิสราเอลเสียชีวิตแล้วค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ